ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็จะมาพูดในเรื่องของสิทธิมนุษยชนค่ะ ก็คือจะมาพูดในเรื่องของการละเมิดสิทธิเด็กค่ะ เสียงเล็กๆที่ถูกมองข้ามในสังคมไทยนะคะ จุดมุ่งหมายในการเรียกร้องนะคะ ไม่ใช่มีไว้เพื่อเรียกร้องสิทธิเด็กนะคะ แต่ว่าเพื่อการพัฒนาเด็กทั้งร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมสติปัญญา ให้เจริญเติบโตรอบด้านอย่างเต็มศักยภาพและไม่เลือกปฏิบัติค่ะ ปัจจุบันนะคะ การละเมิดสิทธิเด็กมีให้เห็นอยู่บ่อยครั้งในสังคมไทย นับวันนะคะจะยิ่งรุนแรงขึ้นและมีการละเมิดในรูปแบบใหม่มากขึ้น จนเป็นภาพที่ชินตากันในสังคมค่ะ ส่งผลให้เด็กนะคะใช้ชีวิตอยู่บนความหวาดระแวงนะคะ แม้แต่คนรอบข้างก็อาจจะไว้ใจไม่ได้ทำให้เขานะคะ รับรู้ว่าโลกนี้นะคะมีความโหดร้ายและก็ทารุณต่อเด็กเต็มไปหมด ซึ่งขัดต่อสิทธิขั้นพื้นฐานที่เด็กควรจะได้รับค่ะ ปัญหาการละเมิดสิทธิเด็กนะคะ เป็นปัญหาที่ใหญ่เรื้อรังมานานนะคะ แต่สังคมไทยนะคะ แทบไม่ให้ความสนใจกับปัญหาเหล่านี้ค่ะ เนื่องจากขาดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสิทธิเด็กว่าเป็นส่วนหนึ่งของสิทธิมนุษยชนเช่นกันค่ะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าลักษณะในการละเมิดสิทธิเด็กที่เห็นกันบ่อยนะคะ มีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งนะคะก็คือการละเมิดทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจค่ะ ในประเทศไทยนะคะ พบว่าเด็กมากกว่าครึ่งของประเทศนะคะ จะถูกทำโทษด้วยการทำร้ายร่างกาย และก็การล่วงละเมิดทางเพศค่ะ โดยสาเหตุหลักๆที่ทำให้เด็กถูกทารุณกรรมนะคะ แบ่งออกเป็นสามด้วยกันค่ะ ก็คือมาจากตัวพ่อแม่เด็กเองค่ะ อย่างเช่นนะคะ พ่อแม่ที่มีอายุน้อยนะคะ ยังไม่พร้อมที่จะมีลูกนะคะทำให้เกิดปัญหาครอบครัวขึ้นค่ะ เมื่อมีปัญหานะคะ ก็พ่อแม่นะคะ ก็มักจะหันไปใช้กำลังกับลูกค่ะ สาเหตุที่สองนะคะ ก็คือเกิดมาจากตัวเด็กเองค่ะ ที่เป็นเด็กที่ซนหรือว่าเลี้ยงยากนะคะ จะทำให้ผู้ปกครองไม่พอใจ แล้วก็เกิดการลงมือทำร้ายร่างกายเด็กได้ค่ะ สาเหตุที่สามนะคะ ก็คือเกิดจากสิ่งแวดล้อมที่บีบบังคับค่ะ อย่างเช่นนะคะ ครอบครัวที่ยากจนค่ะทำให้เกิดความเครียดแล้วก็หันไประบายกับลูกได้ค่ะ การใช้ความรุนแรงกับเด็กทางด้านร่างกายและก็จิตใจนะคะ จะส่งผลกระทบต่อการพัฒนาในการเจริญเติบโตของเด็กนะคะทำให้มีการพัฒนาที่ผิดปกติได้ แล้วก็รู้สึกขาดความมั่นคงทางด้านร่างกายและก็จิตใจได้ค่ะ หวาดระแวงซึมเศร้า และก็ไม่กล้าเข้าสังคม อาจนำไปสู่การใช้สารเสพติด คิดทำร้ายผู้อื่น แล้วก็สุดท้ายนะคะอาจเด็กอาจจะคิดฆ่าตัวตายได้ค่ะ ลักษณะที่สองที่เห็นได้กันนะคะ ก็คือการละเมิดสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิเสรีภาพในการพูดในการแสดงออกนะคะ ปัจจุบันเด็กนะคะได้ถูกปิดกั้นการแสดงออกด้วยปัจจัยหลักสองอย่างก็คือจากค่านิยมและก็อำนาจนิยมนะคะ ค่านิยมก็คือเป็นค่านิยมที่ว่าผู้ใหญ่มักจะอ้างว่าเป็นเด็กควรที่จะเคารพผู้ใหญ่หรือว่าผู้ใหญ่อาบน้ำร้อนมาก่อน ควรที่จะเชื่อฟังผู้ใหญ่มากกว่านะคะ การใช้ค่านิยมที่ผิดๆเหล่านี้นะคะ อาจทำให้เกิดการละเมิดสิทธิเด็กและก็เสรีภาพของเด็กโดยไม่รู้ตัวค่ะ อันเป็นการปลูกฝังทำให้เด็กนะคะ ไม่มีความกล้าแสดงออกได้ค่ะ ปัจจัยอำนาจนิยมนะคะ แบ่งออกเป็นสามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอำนาจนิยมในสถาบันครอบครัวนะคะ จะแสดงให้เห็นในรูปของบุญคุณที่ต้องทดแทนค่ะ อย่างเช่นนะคะ เด็กนะคะควรที่จะมีสิทธิ์เลือกวิชาชีพค่ะ ซึ่งในบางกรณีนะคะ พ่อแม่ค่ะ มักจะใช้อำนาจในการที่จะบังคับลูกให้ศึกษาวิชาชีพตามที่ตนคิดว่าดีแล้วก็อยากให้ลูกประกอบอาชีพนั้นๆค่ะ โดยที่ว่าไม่ได้คำนึงถึงความถนัดหรือว่าความชอบของลูกเลยนะคะ ซึ่งเป็นการนำไปสู่ภาวะความเครียดที่เกิดขึ้นต่อเด็กได้ แล้วก็อาจนำไปสู่การหลุดออกจากการระบบการศึกษาได้ค่ะ อำนาจนิยมในสถานศึกษานะคะ จะแสดงให้เห็นในรูปของเจอจะเจอในรูปของการขัดเกลาทางสังคมค่ะ ก็คือจะปลูกฝังให้เชื่อฟังผู้ที่มีอำนาจโดยปราศจากการตั้งคำถามทำให้เด็กไม่สามารถใช้สิทธิเสรีภาพในการแสดงออกความคิดเห็นได้อย่างเต็มที่ค่ะ ที่สามนะคะก็คืออำนาจนิยมในสังคมค่ะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นอำนาจอำนาจนิยมทางชนชั้น ที่เป็นปัญหาในการกำจัดสิทธิในการแสดงออกทางสังคมของเด็กนะคะ ก็คือการแสดงออกทางการเมืองมักจะเกิดจากรัฐนะคะ โดยที่รัฐนะคะจะใช้กฎหมายปิดกั้นการแสดงออกทางการเมืองของเด็กค่ะ จากการที่เราได้ฟังการใช้ความรุนแรงแล้วก็การละเมิดสิทธิของเด็กไปแล้วนะคะ แล้วอะไรกันคือสิทธิขั้นพื้นฐานที่เด็กควรจะได้รับนะคะ เด็กนะคะควรที่จะมีสิทธิที่จะมีชีวิตรอดได้ค่ะ ก็คือเริ่มตั้งแต่เกิดนะคะ เด็กๆ มีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตรอดทุกคนค่ะ แล้วก็ควรที่จะได้รับการปกป้องคุ้มครองอย่างเหมาะสมนะคะ เพื่อที่จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีที่มีคุณภาพต่อไปได้ค่ะ สิทธิที่สองนะคะก็คือสิทธิที่จะได้รับการปกป้องคุ้มครองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการปกป้องคุ้มครองจากความรุนแรงทุกรูปแบบทั้งทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจค่ะ ต้องไม่มีเด็กคนใดนะคะ ได้รับการทรมานหรือว่าถูกปฏิบัติลงโทษที่โหดร้ายโดยไร้มนุษยธรรมนะคะ รัฐต้องประกันการคุ้มครองดูแลอย่างเหมาะสม โดยที่ไม่เลือกปฏิบัติตามภูมิหลังของเด็กนะคะ สิทธิที่สามค่ะ ก็คือสิทธิที่จะได้รับการพัฒนาค่ะ เด็กทุกคนนะคะควรที่จะได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพ และก็รัฐนะคะ ต้องประกันสิทธิของเด็กที่จะได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียมกันค่ะ สิทธิที่สี่ที่เด็กควรจะได้รับนะคะ ก็คือสิทธิที่จะมีส่วนร่วมค่ะ ก็คือมีส่วนร่วมแล้วก็สามารถที่จะแสดงออกความคิดเห็นได้อย่างเสรีในสังคมค่ะ โดยเฉพาะเรื่องที่ส่งผลกระทบต่อประโยชน์ ส่งผลกระทบและประโยชน์ต่อตัวเด็กเองค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ เด็กทุกคนนะคะ เด็กทุกคนกว่าจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ได้นะคะ ต้องการการพัฒนาทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจควบคู่กันไปค่ะ ไม่มีเด็กคนใดที่ไม่อยากเป็นที่รักของคนอื่นนะคะ เด็กๆนะคะ จะทำทุกอย่างเพื่อให้คนรอบข้างรักเขานะคะ แล้วก็ไม่มีเด็กคนใดที่ไม่อยากมีอนาคตที่ดีแล้วก็สดใสค่ะ ทุกคนล้วนอยากประสบความสำเร็จในชีวิต ดังนั้นการเคารพสิทธิเด็กถือเป็นการช่วยกันสร้างอนาคตที่ดีและเหมาะสมอย่างที่ควรจะเป็นให้กับเด็กได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ